ไปดูกันที่การพิจารณายกร่างรัฐธรรมนูญในสัปดาห์หน้ากันบ้างนะครับ ซึ่งกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็จะประเดิมด้วยเรื่องของการจัดการเลือกตั้ง ว่ากกต.นั้นยังควรมีหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งตามเดิมหรือไม่ครับ กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญไพบูลย์ นิติตะวันบอกนะครับในการประชุมกรรมาธิการยกร่างเพื่อพิจารณาเนื้อหารายมาตราในสัปดาห์หน้าว่าจะยังคงอยู่ในภาคที่ 3 นิติธรรมศาลการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและองค์กรตามรัฐธรรมนูญโดยจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยเฉพาะในประเด็นที่จะให้หน่วยงานอื่นๆทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งและให้กกต.ทำหน้าที่ในการตรวจสอบเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมรวมถึงเรื่องของที่มาและวาระการทำหน้าที่ของกกต.ซึ่งคาดว่าจะยึดหลักการเดียวกันกับองค์กรตามรัฐธรรมนูญอื่นๆครับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาให้มีการแยกอำนาจการจัดการเลือกตั้งและอำนาจควบคุมการเลือกตั้งออกจากกันโดยให้กกต.ทำหน้าที่เฉพาะการควบคุมการเลือกตั้งและให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการจัดการเลือกตั้งเรื่องนี้กกต.ไม่เห็นด้วยนะครับและย้ำว่าการพิจารณาของกมธ.ยกร่างนี้ยังไม่ถือเป็นข้อยุติยังต้องดูต่อไปในส่วนของสภาปฏิรูปแห่งชาติรวมถึงท่าทีของคสช.ส่วนแนวทางปฏิรูปการเลือกตั้งที่ประชุมกกต.เสนอแนะแนวต่อคณะอนุกรรมาธิการพิจารณากรอบการจัดทำรัฐธรรมนูญมีถึง 43 ประเด็นครับอย่างเช่นกรณีที่มีการยุบสภาให้แยกการออกพระราชกฤษฎีกายุบสภาและกำหนดวันเลือกตั้งเป็น คนละฉบับโดยครม.ออก พระราชกฤษฎีกายุบสภาและกกต.ออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งให้ปลัดกระทรวงเป็นผู้รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนะครับให้แก้ไขระยะเวลาการห้ามทำผิดกฎหมายเลือกตั้งขยายเป็น 180 วันการหาเสียงให้จำกัดค่าใช้จ่ายการหาเสียงเท่าที่จำเป็นและรัฐให้การสนับสนุนส่วนกำหนดข้อห้ามในการหาเสียงให้ครอบคลุมพฤติกรรมการทุจริตการเลือกตั้งเป็นนโยบายหาเสียงที่ใช้ห้ามแสดงตัวเงินชัดเจนห้ามผู้ถูกเพิกถอนสิทธิ์เข้ายุ่งเกี่ยวกิจกรรมทางการเมืองทุกประเภทกรณีที่มีการชุมนุมปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งสถานที่จัดเก็บกระจายอุปกรณ์การจัดการเลือกตั้งนอกจากกกต.จะดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ให้สามารถประกาศเลื่อนการเลือกตั้งเฉพาะหน่วยที่มีปัญหาได้รวมทั้งเพื่อจูงใจให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์กำหนดให้มีการให้ผลตอบแทนกับผู้มาใช้สิทธิ์อย่างเช่นการลดหย่อนภาษี สำหรับการสืบสวนสอบสวนกรณีทุจริตนั้นแก้ไขกฎหมายให้กกต.เป็นเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามีอำนาจตรวจค้นเรียกพยานมีมาตรการคุ้มครองพยานใช้สำนวนกกต.เป็นสำนวนหลักในการดำเนินคดีเลือกตั้งเพิ่มมาตรการให้เงินสินบนนำจับแก่ผู้ชี้ช่องเบาะแสจนสามารถดำเนินคดีกับผู้ที่ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งได้